จะมากินขนมปังปิ้งนะคะ
ใช่ครับผมวันนี้เราจะมาลองเครื่องกันนะครับผม เราจะตั้งไฟไว้ระดับสี่นะมันตั้งได้ถึงหกนะ อ่ะพอครับเดี๋ยวตรงนี้ความร้อนนะครับให้ผู้ใหญ่ดูแลนะเอาระดับสี่นะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับผม ปึ๊บ ต้องให้มันค้างก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวพอมันถึงระดับที่มันปุ้งขึ้นมาครับก็คือใช้ได้นะอ่ะระดับสี่นะครับผมความน่ากินก็จะระดับนี้นะครับ นี่โอเคนะอ่ะโหไหม้เดี๋ยวปั๊บไงครับทาวิน
แรงเกินไปค่ะ
แรงเกินไปนะไอ้ส่วนที่ไม่ไหม้เดี๋ยวเราจะไปให้น้องหมาเรากินนะครับอ่ะส่วนที่เรากินได้จะเป็นสีนี้นะเดี๋ยวทาวินจะทาแยมสตรอเบอรี่ให้เพื่อนดู ชอบกินเยอะก็ทาเยอะนะชอบไม่เยอะก็แต้มๆเอา
เขาแต้มนิดหน่อย
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันหวานนะครับผมทาวินชอบกินไหมชอบกินสตรอเบอรี่ อ่ะลองกินให้เพื่อนดูกันหนึ่งคำครับ เป็นไงความกรอบโอเคไหม อร่อยไหมครับ ยัมมี่ครับโอเคผ่านนะสรุปแล้วเดี๋ยวเราปรับแค่เบอร์สามพอนะเบอร์สี่แรง